สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวได้จ้า วันนี้กินข้าวกับต้มกบพี่น้องจ้าดูสิ ต้มกบขาโอ้ย <coughs> มีโอ้ย sorry <coughs> โอ้ยขึ้นจมูกพี่น้อง ต้มกบมีแต่ขาโอ้ยมื้อนี้กินทำนี่เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับต้มกบเนาะ แถมบักม่วง มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่กินซ้ำนี่พอมื้อนี้บ่ต้องกินหลายดอก กินต้มกบจ้ะพี่น้องจ้ะต้มกบต้มกบ มาพี่น้องมา ต้มกบพี่น้องโอ้โหขาใหญ่ๆเลย อืม ไม่ได้กินโดนแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ต้มกบนี่ มาเด้อ อืม แบบ อืม เฟอร์นิเจอร์ อันนี้คัดเฟอร์นิเจอร์ออกเลยเด้พี่น้องเนี่ย ใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรครับ อันนี้ขาโอ้ยมัน เขาเอิ้นขาโอ้ยที่บ้านเขาเอิ้นขาโอ้ย มะม่วงน้ำ ฝนตกพี่น้องสองมื้อแล้ว กระดูกใหญ่ฮะ อืมเอาพริกจังหน่อย อืม ออมจะพักใส่กับแซ่บเลยพี่น้องเด้อต้มกบเนี่ย ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะ บ้านนอกเขาต้มใช้แบบขามอ่อนเนาะ วันนี้ต้มสูตรในเมืองพี่น้อง อืม ต้มสูตรในเมืองเขาจะใส่บักเขือเทศนะ โอ้กินบักพริกลงเผ็ดตัวนี้ อืม อีกนิดหน่อย อืมพี่น้องจ้าพริก สองเม็ดเลย คุณน่ะ อืมสุดยอด ได้ไหม เผ็ดแล้วบัดนี้ อืม อืม ขาโอ้ยใหญ่ๆเลย อืมพี่น้องอ่ะ ทอดกระเทียมก็แซ่บนะพี่น้องเด้อต้มกบนี่ บ่แม่นต้มกบไอ้กบเนี่ย เอาไปทอดกระเทียมนะ อืมเดืองห้วยๆมันยัง แซ่บครับ ถ้ากับข้าวสิมืดๆจังหน่อยนะพี่น้องเนาะมันครึ้มๆไหม อ๋อกินข้าวกับบักม่วง ข้าวกับบักม่วงปานผู้เฒ่า โอ้ยฮ้อนๆชื่นใจเนาะ เหงื่อแตกแล้วบัดนี้ เอาพี่น้องเอา กบ อืม เสียงยำกระดูก อืม แซ่บ แซ่บกว่าเนื้อไก่เด้อพี่น้องเด้อเนื้อกบเนี่ย มันจะเหนียวเหนียว อืม โอ้ เบิดแล้วพี่น้องจานหนึ่ง ตบตูดด้วย มะม่วง อืม อืมแซ่บโอเคแต่พี่น้องจากคลิปนี้กับพอซัมนี่กันเด้อโชคดีร่ำรวยทุกๆคนนะคะ เฮงๆปังๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย